สวัสดีครับ เจ้าคุณเมืองลพนะครับ คลิปนี้ก็มาให้หายคิดถึงนะครับ มี FC ขอมานะครับ ว่าคิดถึงเจ้าคุณนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็ช่วงนี้ติด final เนาะนะครับกำลังเตรียมติวอ่านหนังสือนะครับ คลิปนี้นะครับก็เลยนำพระที่สะสมนะครับได้มาจากการเช่าตามบ้านนะครับ เช่าตามคนที่บูชาเนาะเขาเอามาแบ่งปันเรานะครับ เราก็เอามาแบ่งปันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพระใช้ขึ้นคออย่างเงี้ยครับ เน้นพุทธคุณเน้นสวยหรือว่า ใช้แนวคลาสสิกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพระขึ้นคอง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็ได้มานะครับมาเพื่อเอามาเก็บไว้นะครับเผื่อมีผู้ติดตามนะครับ อยากจะบูชา เจ้าคุณก็จะดูเจตนาว่าเช่าไปบูชาหรือเปล่า ถ้าไปบูชาผมก็จะนำชุดนี้ที่สะสมมาแบ่งนะครับ วันนี้ก็ขอนำมาให้ทุกท่านนะครับ รับชมด้วยกันนะครับ ว่ามีแบบไหนนะครับ แนวทางในการสะสม แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็จะเปิด เขาเรียกว่าราคาไว้ในคลิปแล้วกันนะครับเผื่อท่านใดที่ ลองดูแล้วชอบนะครับ ก็จะได้ติดต่อมานะครับพูดคุยกันนะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับ ลักษณะกล่องเก่าด้วยนะ อันนี้จะเป็นชุดนะครับกล่องนะครับ ยุคปี 30 นะครับต้องบอกว่าพระ25ศตวรรษนะครับ เป็นพระที่เขามาแบบไม่มีกรอบนะครับ ไม่มีกล่องนะเดิมๆเขาจะเป็นเหรียญเปล่าๆนะครับ แล้วเขาก็จะวางทับๆกันนะครับ เอาใส่ซองบ้าง ใส่ถุงบ้างนะครับ ผมมีถุงเก่าให้ดูนะ นี่ครับ ถุงนะครับ เป็นถุงเหรียญ25ศตวรรษนะครับ100เหรียญนะปะเขาก็จะไว้ในถุงเก่าๆอย่างเงี้ยครับทำให้นะครับเหรียญเนี่ยอาจจะมีร่องรอยนะครับ หนึ่งนะครับจมูกอาจจะโดนนะครับสองนะครับ อาจจะมีร่องรอยขีดข่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเหรียญที่ผมคัดมาวันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่สภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีกระเทาะนะครับ เหรียญจะใช้ง่ายนะครับวันนี้มาให้ดูนะ อันนี้คือปี 30 นะครับ ดูกล่องนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นกล่องแจกนะครับ อาจจะดูใหม่หน่อยเพราะว่ากล่องเนี้ยเขาสร้างมาเพื่อแจกในงานนะครับ ประมาณไม่กี่ปีที่แล้วนะครับ ประมาณเกือบ 15-16 ปี 20 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นกล่องแดงลักษณะนี้นะครับ แต่พระนะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ชุดนี้ก็ได้มาแบ่งปันครับ ได้มาแบ่งปัน FC ทุกคนนะครับ นี่อันนี้ประหลอดภัยเงินนะ ประสบจุดสวยๆเลยนะ เดิมๆนะครับ พระเดิมๆดูง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะมีนะ จะมีชุดนี้นะ อันนี้ปี ประมาณปี ต้นปี 30 ประมาณปี2กว่าๆนะครับ ประมาณ 25 ถึง 30 ครับ ที่จะเป็นกล่องขนาดนี้นะครับ จะเก่าหน่อยนะครับ อย่างนี้เป็นกล่องเก่านะ แต่ว่าเราเล่นที่พระนะครับ แล้วก็พระจะ อยู่ที่ความสวยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาแบ่งปันให้ดีกว่านะครับ เผื่อท่านใดสนใจไปใช้นะครับ เอาพระชุดไปแบ่งปันดีกว่าชุดแรกนะครับ นี่นะครับ3กล่องนี้นะครับ ผมคัดมาให้3เหรียญจริงๆมีหลายเหรียญแต่ว่า เอาเฉพาะที่สวยนะครับแล้วก็หน้าตาคมชัดแล้วก็ดูง่ายๆนะครับก็เอามาแค่3เหรียญนะครับผมเอาสวยๆมานะครับแล้วก็ดูง่ายผมคัดให้แล้วนะครับ3เหรียญนี้เป็นพิมพ์ที่มาตรฐานสากลนะครับของเก๊ทำไม่เหมือนนะครับเรียกว่าพระศกจุดนะ นี่ให้ดูเหรียญแรกนะครับนี่นะครับผิวกระจกใสมีคราบปลวกนะครับ คราบปลวกเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเป็นคราบที่เกิดจากการจัดเก็บนะครับรวมกันนะครับแล้วก็มีความชื้นนะครับมีไม้มีปลวกพอปลวกมากินไม้ก็เศษก็มาติดนะครับอย่างเงี้ยคือธรรมชาตินะครับและพระไม่ได้ผ่านการล้างผิวยังวิ่งเลยนะครับเนี่ยเขาเก็บดีนะเห็นไหมจะมีร่องรอยนะครับ คราบปลวกนะครับมา ด้านหลังยันคมชัดมากนะครับผมคัดมาให้แล้วนะ เนี่ยชุดนี้นะครับ องค์นี้นะครับออกสีเงินนะครับออกสีประหลอดพายเงินนะครับองค์นี้นะครับสีเงินเงินนะครับ สวยงามมากนะครับ หน้าตาท่านยิ้มแย้มนะครับพระอย่างเงี้ยใช้และขึ้นคอสบายใจครับ FC ทุกท่าน นะครับเราเอาไปขึ้นคอนะครับเราไปใช้บูชานะครับเราต้องการความที่ขึ้นคอแล้วเนี่ยองค์พระท่านก็ ดูแล้วน่าสวยงามนะครับเนี่ยผิวออกแก่ตะกั่วนิดนึงนะด้านหลังนะครับสวยงามนะเดิมๆเหรียญแท้ดูง่ายนะฮะ นะครับให้ดูที่พระนะครับการดูพระไม่ต้องไปดูที่กรอบนะครับไม่ต้องไปดูที่กล่องนะฮะกล่องมันทำได้นะครับแต่ว่าพระน่ะทำไม่ได้นะครับ ผมก็จะคัดพระอย่างเดียวนะครับแต่กล่องนี้ก็แท้นะครับดูความเก่าได้ นี่อันนี้สีออกเงินแล้วก็มีคราบปลวกด้วยนะ พระเดิมๆครับไม่ล้างแต่ว่าผมคัดสวยๆมาให้นะ นี่เนี่ยอันนี้ชัดเจนใครชอบแนวคลาสสิกต้องแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่ะชุดนี้นะครับเอาไป3องค์แรกก่อนนะครับ FC แบ่งกันคนละองค์2องค์นะครับ ใคร ที่แบ่งไปบูชานะครับเจ้าคุณแบ่งปันให้นะครับเหรียญละ 2,200 รวมส่งนะครับถ้าเช่า2เหรียญขึ้นไปเหรียญละ 2,000 นะครับ นะครับ เช่าเหรียญละ2เหรียญขึ้นไปเหรียญละ 2,000 นะครับมีแค่3องค์เนาะชุดนี้เอาแบ่งปันนะครับราคานี้ก็จริงๆเป็นราคาเมื่อปีที่แล้วนู่นนะครับตอนนี้ราคาพระขึ้นนะครับแต่นี้ผมแบ่งให้เพราะว่าได้มาราคาแบ่งปันนะครับเอาไปใช้บูชากันนะครับเดี๋ยวผมแถมให้พร้อมกล่องนะ เดี๋ยวมาดูชุดบนกันบ้างนะครับชุดบนนะครับก็จะคัดเรื่องหน้าตาอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็กล่องด้วยนะเฉพาะกล่องก็ประมาณเกือบ400 500แต่ว่าผมไม่ได้คิดเรื่องกล่องนะผมคัดที่พระนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ FC นะครับนี่ เป็นพิมพ์พระศกจุดผิวกระจกนะครับ แบบวิ้งคัดสวยนะครับ กับพิมพ์สังคติจุดนะครับสังเกตตรงนี้ ส่องดูนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเม็ดนะครับเป็นสังคติจุดนะครับ เม็ดตามีขีดนะครับ พระศกจุดนะครับบริเวณเม็ดพระศกนะครับมีเป็นเม็ดเกินนะครับมีฟันกระต่ายตรงซอก เหรียญนะครับ สองเหรียญนี้สวยนะครับ สองเหรียญนี้เจ้าคุณนะครับแบ่งให้นะครับก็จะแตกต่างกันที่สภาพและความสวยเนาะ นะครับสองเหรียญนี้นะครับ เอาเหรียญละ 2,500 แล้วกันนะครับ 2,500 นี่ไม่ได้คิดตามราคาที่กลางนะถ้าราคากลางแบบนี้นะครับอยู่ประมาณ เกือบ 3,000 นะ 2,800 ถึง 3,200 นะครับ เรทราคากลางนะครับสภาพสวยอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในเรทพระประกวดได้นะครับแต่ว่าที่แบ่งให้เพราะว่าผมถือว่า 2,500 ปีนะครับก็คือปี 2,500 นะครับเป็นกึ่งพุทธกาลนะครับ พุทธศาสนานะครับอยู่กับเรามา 2,500 ปีนะครับก็ถือว่านี่นะครับถือเป็นเคสนะครับใครที่นำไปบูชานะครับก็ได้บูชานะครับพระปี 2,500 25 ศตวรรษปี 2,500 ในราคา 2,500 ก็คือปีละ 1 บาทปีละ 1 บาทนะครับ นะครับ ยกคู่ก็นะครับ ยกคู่ก็ได้นะครับยกคู่ก็ได้นะครับถ้าท่านใดสนใจแต่ว่าแบ่งไปคนละองค์ก็ได้ครับนี่ด้านหลังคัดมาแล้วนะครับ สังกติหลังรางคู่นะบล็อกแรกนะครับนี่สวยงามนะครับ ชุดนี้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราดูกันไปยาวๆนะครับ ชัดเจนชัดเจน ดูกันไปยาวๆนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาเอาเหรียญแบบไป สะสมบ้างนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่อยากจะได้พระ25 ศตวรรษสภาพใช้หรือว่า ไม่ต้องเน้นสวยแต่ว่าแท้ดูง่ายนะขอเจ้าคุณว่าแท้ดูง่าย องค์นี้เนี่ยเป็นพระพิมพ์ประสกจุดแล้วก็ สภาพอาจจะไม่ได้สวยงามเพราะว่าหนึ่งเลยเขาอาจจะเก็บมาไม่ได้ดีนะครับอาจจะเก็บไว้ใน รวมๆกันนะครับแล้วมีเขาเรียกว่าทับกันนะแต่ว่าพระองค์เนี้ยจัดว่า ถ้าเรามองข้ามเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ถือว่าพระเนี่ยตำหนิเนี่ยดูง่าย ชัดเจน ชัดเจนมากนะครับเนี่ยเห็นไหมเส้นผ้าข้อเท้า มีจิ่มนะครับ ดูง่ายชัดเจนนะครับแล้วก็ นี่เดิมๆมีค่าปลวกด้วยโอ้โหคลาสสิกมากอย่างเงี้ยนะครับเอาใครที่สนใจ เอาราคาเบาๆไปเผื่อจะไปเลี่ยมองค์เนี้ยถ้าเกิดเราไปเลี่ยมนะครับเลี่ยมใส่สร้อยนะครับเอาสร้อยที่มันเป็นสร้อย เหมือนกับมีสองข้างนะครับใส่ไปเลยเนี่ยสามห่วงแล้วตรงกลางนะครับจะห้อยพระอะไรก็ได้นะครับ นะครับก็คือองค์นี้เป็นองค์กลางนะครับก็คือห้อยอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนี่นะครับห้อยอย่างนี้นะครับตัวอย่างนะครับ ห้อยอย่างนี้เลยนะครับ องค์นี้เจ้าคุณแบ่งปัน ให้ที่ 1,800 นะครับเอาไปบูชานะครับ เอางี้ดีกว่าแบ่งปันนะครับเอาไป 1,700 ละกัน นะครับให้ราคาแบ่งปันเลยนะครับ นะครับไม่ต้องเน้นกำไรเน้นอะไรให้ไปใครที่อยากจะได้เบาๆนะครับไปบูชานะครับ องค์นี้นะครับ ไปจัดไปต่อนะครับไปต่อครับพี่น้องประชาชนนะครับลูกค้า FC ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ พี่น้องครับ เอาชุดนี้นะครับ ชุดสะสมนะครับ องค์นี้นะครับต้องบอกว่าของหายากของแรนะครับ25ศตวรรษนะครับถ้า ท่านใดกำลังหาแบบคลาสสิกจริงๆนะครับเก่าเดิมๆหรือจากจะได้แบบคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยผิวแบบขลังๆนะเอาไปเลี่ยมทองนะองค์นี้แนะนำเลยนะครับ เจ้าคุณนะครับแบ่งปันนะครับเป็นเนื้อแกะตะกั่วตัวจริงสีดำนะครับ ดำทั้งองค์ครับได้ไปถึงการันตีความพอใจครับว่าเป็นเนื้อแกะตะกั่วสีดำจริงๆนะครับและสวยแท้เดิมอันนี้เจ้าคุณแบ่งปัน 2,200 นะครับรวมส่งนะครับ แล้วก็ประกันแท้สวยนะนี่ผมส่องให้ดู นี่นะครับมีเขาเรียกว่า พระนะครับมีคราบนะครับ เหมือนกับสนิมไขขึ้นคราบไขขาวนะครับเหมือนพระเนื้อแก่ตะกั่วนะฮะแล้วหน้าตาคมชัดพระไม่เคยผ่านการใช้นะฮะเป็นพระเดิมๆนะครับ นะฮะคราบเดิมๆนะครับถ้าเกิดผ่านการใช้จะอีกอย่างหนึ่งแต่นี่คือเป็นเนื้อแกะตะกั่วจริงนะครับจมูกก็เดิมนะครับหน้าตายิ้มแย้มนะครับจมูกอย่างนี้ดูง่ายนะครับ อีกองค์นึงนะครับอันนี้เป็นพระที่ได้มาจากคนใช้นะครับ เป็นพระสภาพสวยของพิมพ์พระศกจุดเลยนะครับนี่ ซูมให้ดูหน่อยนี่จมูกโด่งนะครับก็ถือว่าแตะปลายนะครับแต่ว่าจมูกถือว่ามีนะครับเป็นสันอยู่นะครับนี่นะครับแล้วก็ผิวกระจกนะครับ นะครับก่อนเขาใช้มาก็ถือว่าอันเนี้ยเราก็แค่เอาไปปัดนิดนึงนะครับ ให้ร้านปัดให้นะครับเพราะว่าเขาเลี่ยมหนามาเลยครับ3ชั้นนะครับประกอบนะครับชั้น1นะครับแล้วก็จะมีหน้ากากหน้าหน้ากากหลังครับเขาเรียกว่างานหน้ากากนะครับ เขียนว่า25ศตวรรษด้วยนะโอ้โหน่าใช้มากตรงนี้นะครับเลี่ยมอย่างนี้นะครับท่านใดอยากจะได้ขึ้นคอนะครับอันนี้เจ้าคุณแบ่งปันให้ 3,400 บาทนะครับรวมส่งไปเลยนะครับ 3,400 นะครับพร้อมกรอบนะครับแล้วก็บัตรรับรองพระแท้นะครับพิมพ์ประสกจุดนะครับองค์นี้สวยงามนะครับนี่จมูกเดิมๆนะครับ หน้าตาสวยงามนะพระแท้ดูง่าย นี่นะครับดูครับฟันกระต่าย ปลายเท้ามีจิ่มนะครับ มีจิ่ม เส้นผ้าข้อเท้าคมๆนะครับ5เส้นนะครับ ชัดเจนรายละเอียดครบผิวกระจกด้วยนะไปใช้กันนะครับ 3,400 2,200 ครับ คิดดูเอาว่าตัวเองชอบแบบไหนจัดไปเลยครับพี่นะครับ ต่อไปฮะนะครับ ชุดนี้นะครับ เอาเราจะไปเล่นกรอบธรรมจักรเดิมๆเลยไหมครับ ธรรมจักรเดิมๆไปเลยก็ได้นะครับผมแบ่งปันให้นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับธรรมจักรนะครับ เรียกว่าเริ่มหายากขึ้นนะครับนี่คือพระเดิมๆนะครับและผมคัดสวยมาให้นะครับประกวดได้ทุกองค์นะครับ ผมการันตีติดรางวัลให้1 ใน 3นะครับผมเพราะว่าพระเนี่ยนะครับเป็นพระที่ไม่เคยผ่านการใช้มาด้วยนะครับเรียกว่าเป็นพระที่อยู่เดิมๆและเขายังอยู่ในกรอบเดิมเลยนะครับนี่ถ้าเราอยากได้พระไปสะสมสักองค์หนึ่งที่ อยากจะเก็บไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าหรืออยากจะเก็บไว้เพื่อเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับทั้งกรอบนะครับพระธรรมจักรนะครับ เป็นกงล้อแห่งธรรมกงล้อแห่งพระศาสนานะครับ นี่และเป็นอุนะครับอุณาโลมนะครับ นี่มีอุณาโลมนะครับ เป็นพระธรรมจักรนะครับอย่างนี้นะครับท่านใดนะครับที่อยากได้ไปสะสมนะครับผมเจ้าคุณเมืองลพแนะนำนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เป็นของที่ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับในการจัดสร้างนะครับไม่ได้ใครจะได้ง่ายๆนะครับต้องเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตรเนาะสมัยนู้นนะครับค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า หายากนะครับแล้วห่วงนะครับ ห่วงสังเกตนะครับเป็นห่วงเชื่อมนะครับทุกเหรียญนะครับห่วงเชื่อมนะครับลักษณะการเชื่อมนะครับเหมือนกับการเชื่อมพระหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพปี2484นะครับนี่นะครับ เหมือนกับการเชื่อม สมัยโบราณเลยครับใช้ทองเชื่อมด้วยนะนี่นะครับทองตะกั่วเชื่อมนะครับ นี่นะครับ นะครับท่านใดชอบแบบนี้นะครับผมมีราคาแบ่งปันตั้งแต่ 4,500 ถึง 6,000 นะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาให้เลยนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ องค์นี้นะครับเจ้าคุณจัดแบ่งปันให้นะครับ 4,500 นะครับ จริงๆสภาพท่านสวยมากนะครับผมก็อยากเปิดนะครับแบ่งปันให้เฉยๆไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ 4,500 นะครับ องค์นี้นะครับ สวยเหมือนกันครับ นี่ จมูกจะต่างกันนิดนึงอันนี้จะจมูกโด่งกลมหน่อยอันนี้จมูกโด่งจะแหลมหน่อยนะครับสวยนะครับอันนี้เปิดไว้ 5,000 นะครับ 5,000 4,500 5,000 องค์นี้นะครับแบ่งปันสวยๆเลยนะครับเป็นพิมพ์สังคติจุดนะครับทั้งสององค์นี้ประสกจุดองค์นี้สังคติจุดนะครับ องค์นี้ผมการันตีความสวยงามให้นะครับได้มาเพราะว่าพระองค์เนี้ย เช่ามาเพราะความชอบครับคุณดูเส้นรัศมีนะโอ้โหกระจายชัดเจนมากองค์นี้ปั๊มคมมากนะครับ นะครับ นี่นะครับและกรอบเดิมๆเลยนะครับอันนี้เป็นรอยกรอบนะฮะ เป็นกรอบที่เขาทำการนะครับกดบล็อกมานะครับแล้วก็ใส่ องค์นี้นะครับจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ สมบูรณ์ที่สุดนะครับขาครบนะครับแล้วก็ ด้านหลังจะเป็นกระไหล่ทองเต็มนะครับอันนี้ผมแบ่งปันให้ที่ 6,000 ถ้วนนะครับ เอาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปัน จริงๆถ้าเปิดในพันทิปก็ต้องมีสัก 8,000 นะครับ กว่าจะต่อรองกันคุยกันก็ประมาณสัก 7,000 นะครับ แต่นี้แบ่งให้นะครับ ใครที่ดู YouTube วันนี้นะครับ 4,500 5,000 6,000 นะครับ เลือกเอาตามใจตามความชอบนะครับ ชอบสวยเอาองค์นี้ไปเลย ชอบสวยคลาสสิกองค์นี้ ชอบสวยแลง่าย ชอบสวยขึ้นคอง่าย สะสมง่าย ราคาจับต้องง่าย องค์นี้ เอาที่ชอบแล้วกันครับ ชอบองค์ไหนนะครับ พระเลือกเจ้าของครับผม เจ้าของเลือกพระด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่เลือกพระนะครับ พระก็ไม่เลือกท่านนะครับ ท่านชอบพระนะครับ ท่านมาดูท่านมีเขาเรียกว่ามีบุญสัมพันธ์กันก็ได้นะครับ ในการที่เราเข้ามาดูคลิปนะครับ แล้วแต่บูชานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ มีแบ่งให้ประมาณนี้นะครับ มีแบ่งให้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ท่านใดที่อยากจะบูชาชุดไหนนะครับ ก็วันนี้ก็แบ่งไปหลายรายการนะครับ หลายรายการนะครับ นะครับ ลองติดต่อพูดคุยกันนะครับ หรือว่าชมเพื่อเป็นความรู้ก็ได้ เพื่อการศึกษานะครับ แต่วันนี้มาเปิดราคาให้เพราะว่าลูกค้านะครับ อยากจะบูชาจริง ๆ นะครับ ขอเจ้าคุณมาให้ทำคลิปหน่อยนะครับ ผมก็เลยยินดีนะครับ มาทำคลิปแบ่งปันให้นะครับ โอเคนะครับ ชัดเจนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ